นี่ค่ะ หมกหน่อไม้ใส่หมูค่ะ สูตรโบราณโบราณค่ะ สูตรอีสานบ้านเฮาแท้ๆเลยค่ะ ทำแล้วอร่อยมากเลยค่ะ ไปทำกันค่ะ หน่อไม้เลยค่ะ หน่อไม้ที่เผาแล้วก็ขูดฝอยๆแล้วค่ะ ได้ประมาณนี้ค่ะ อันนี้ใบย่านางนะคะ เก็บมาจากข้างบ้านเราเอง อันนี้หมูนะคะ หมูติดมันนิดหน่อยค่ะ แล้วก็จะมีเรียกว่าข้าวเบือนะคะ ข้าวเบือก็คือข้าวเหนียวเอาไปแช่น้ำค่ะ ให้มันนุ่มค่ะ ปลาร้าค่ะ ปลาร้าที่อร่อยค่ะ นัวๆค่ะ อันนี้คือน้ำปลานะคะ เกลือค่ะ แล้วก็มีพวกอ่าพริกค่ะ มีพริกห้าหกเม็ด มีหอม มีกระเทียมค่ะ มีตะไคร้สามต้นค่ะ แล้วก็มีใบแมงลักนะคะ มีต้นหอม นี่ค่ะ คือส่วนผสมทั้งหมดของอ่าหมกหน่อไม้ของเรานะคะ ใบย่านางของเราก็ล้างสะอาดและเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำเครื่องปรุงทั้งหมดไปเตรียมตัวทำเลยค่ะ สิ่งแรกที่ทำก็คือใบย่านางนะคะ ใบย่านางมาโขลกค่ะ โขลกในโครกหินเลยค่ะ ถึงจะให้มันละเอียดง่ายนะคะ หรือไม่ก็ขยำก็ได้นะคะ แต่วันนี้เราจะใช้โครกหินโขลกค่ะ โขลกเสร็จเรียบร้อยก็ขยำกับน้ำนะคะ แล้วก็จะกรองเอาแต่น้ำนะคะ เอากากออกค่ะ หมูค่ะ หมูติดมันนิดหน่อยนำมาล้างให้สะอาดก่อนนะคะ แล้วก็จะนำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ชิ้นเล็กๆบางๆค่ะ เวลาไปผสมกับหน่อไม้จะได้เข้ากันดีค่ะ ต่อไปก็จะเริ่มปรุงเครื่อง ทำเครื่องปรุงค่ะ หั่นตะไคร้ก่อนค่ะ ตะไคร้วันนี้เราจะใช้แค่สามต้นนะคะ อ่า หอมมันชิ้นใหญ่เราก็หั่นก่อนค่ะ จะได้โขลกง่ายๆนะคะ จากนั้นก็นำมาโขลกนำพริกนำส่วนผสมทั้งหมดนะคะ โขลกรวมกันค่ะ ใส่เกลือลงไปด้วยค่ะ หอมกระเทียมใส่ด้วยกันหมดเลยค่ะ ไม่ต้องโขลกละเอียดมากนะคะ โขลกหยาบๆก็ได้ค่ะ อืม ลืมโขลกข้าวค่ะ ข้าวเบือค่ะ โขลกรวมกันด้วยนะคะ จากนั้นเราก็นำพวกเครื่องต่างๆนะคะ มาเทผสมกับหน่อไม้นะคะ หน่อไม้ที่เราผสมกับ ใบยะนางไว้แล้วค่ะ ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ใส่หมูลงไปค่ะ ใส่ส่วนผสมทั้งหมดลงไปเลยค่ะ ใส่น้ำปลา ใส่ปลาร้านะคะ ส่วนผสมของเราทั้งหมดเทรวมกันเลยค่ะ แล้วก็ค่อยคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ใบแมงลักค่ะ โอ้ไม่ใช่ใบแมงลักสิหอมสด หอมสดใบแมงลักค่ะ ใส่พร้อมกันเลยค่ะ คลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันแล้วก็พักไว้นะคะ เราก็จะมาเตรียมใบตองเพื่อห่อหมกนะคะ เช็ดใบตองให้สะอาดแล้วก็ตัดใบตองให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วก็จะนำมาห่อค่ะ ก่อนจะห่อก็คลุกเคล้าอีกครั้งหนึ่งค่ะ ห่อหมกเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะยกไปตั้งไฟนะคะ อ่า เราตั้งกระทะไว้รอนานแล้วค่ะ เดือดเดือดแล้วค่ะ ปิดฝาเรียบร้อย อ่า จับเวลาแล้วประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีก็สุกแล้วค่ะ นี่แหละค่ะ สุกเรียบร้อยแล้วค่ะ ส่งกลิ่นหอมแล้วค่ะ เตรียมเสิร์ฟได้เลยค่ะ เตรียมข้าวเหนียวร้อนๆไว้แล้วค่ะ หมกหน่อไม้ใส่หมูของเรานะคะ อ่า หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ละค่ะ แซ่บนัวอร่อยค่ะ เพราะว่าเครื่องเราครบทุกอย่างค่ะ อย่าลืมนะคะ กดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ ขอบคุณ สวัสดีค่ะ